ขอบคุณเจ้า
อันนี้ช่วยถือไปดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ป้าอยู่กี่คนเอาไปเลย อันนี้ครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน
ในวันนี้พลเอก ทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะได้เดินทางติดตามสถานการณ์ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและนำความห่วงใยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ที่ประสบเหตุน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือน ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดชุดกำลังพลเคลื่อนที่เร็ว ออกให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยทันที
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน
ขอบคุณเจ้า
อันนี้ช่วยถือไปดีกว่า
ป้าอยู่กี่คนเอาไปเลย